สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การสรุปเนื้อเรื่องและสปอยผลนะครับของ smackdown วันที่ สิบเก้า เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่ง smackdown ในตอนนี้เนี่ยเป็น smackdown สุดท้ายนะครับก่อนที่จะถึง Fastlane ในวันอาทิตย์นี้หรือว่าวันจันทร์ของไทยเรานี่เองนะครับผมเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เปิดรายการมาด้วยการถกเถียงกันของเบียนก้าบีแลแล้วก็ซาชาแบงค์หลังเวทีนะครับเบียนก้าบอกว่า คืนนี้เธอมีแมตช์ชิงแชมป์ได้ยังไงทำไมเธอถึงเห็นด้วยกับการต่อสู้กับไนอาแจ็คเธอกำลังคิดอะไรอยู่ นะครับผมซาชาแบงค์บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ฉันคิดเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรจินัล เบียนก้าก็เลยแทรกขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับบอกว่าเรจินัลเหรอโอ้โหนี่เรจินัลยังมีส่วนในเรื่องนี้อีกเหรอ เธอทำให้ฉันแพ้ในสัปดาห์ที่แล้วแต่ตอนนี้ในหัวเธอยังคิดถึงเรจินัลอยู่เนี่ยนะ เธอนี่มันอีโก้เยอะจริงๆการตัดสินใจครั้งนี้มันผิดพลาดและฉันจะไม่ออกไปช่วยเธอแน่ๆ ซาชาแบงก์ก็เลยบอกว่าฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วยก่อนจะเดินออกไปเปิดตัวนะครับ คู่แรกนะครับซาชาแบงค์นะครับเจอกับไนอาแจ็คเพื่อชิงแชมป์ smackdown Women Champion นะครับผมซาชาแบงค์สามารถเอาชนะไปได้นะครับหลังจากเชนาเบสเลอร์เนี่ยขึ้นมาบนเวทีนะครับกะว่าจะเตะซาชาแบงค์นะครับแต่ว่าพลาดไปโดนไนอาแจ็คแทนทำให้ไนอาแจ็คเนี่ยพ่ายแพ้ไปซาชาแบงค์เลยสามารถป้องกันแชมป์ของเธอเอาไว้ได้นะครับผมแต่ภาพมาหลังฉากนะครับเอ็ดให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกอย่างไรที่จะเจอกับเจอูโซในคืนนี้นะครับผมเอ็ดบอกว่า smackdown เนี่ยผมมีความทรงจำที่ดีมากมายในโชว์นี้ผมเอาชนะ Undertaker และกลายเป็นแชมป์โลกก็ในโชว์นี้และในขณะเดียวกันสิ่งที่แย่ที่สุดในอาชีพของผมการที่ผมจะต้อง retire ออกไปผมก็ทำมันในโชว์นี้เช่นเดียวกันแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง มันมีบางอย่างไม่ถูกต้องเมื่อคืนผมคิดเกี่ยวกับเรื่องของโรมันเรนแล้วก็เดนิเอลไบรอัน ผมเข้าใจว่าเดนิเอลไบรอันต้องพยายามจัดการกับโรมันเรนใน Fastlane การที่เขา running knee ใส่ผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมก็เข้าใจเหตุผลนะ เพราะถ้าเป็นผมผมก็ทำแบบเดียวกัน นั่นทำให้ผมได้เจอกับเจอูโซในคืนนี้ เจอูโซสามารถเป็นนักมวยปล้ำที่มีความสามารถคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ในเงาของโรมันเรนเพราะถ้าเขายังเดินตามเงาของโรมันเรนต่อไปเรื่อยๆเขาจะเจอปัญหาแน่นอนและคืนนี้ผมนี่แหละคือปัญหาสำหรับเขา ภาพตัดมาหลังฉากอีกที่หนึ่งนะครับเชน่าเบสเลอร์กับไนอาแจ็คมายืนคุยกันครับ ไนอาแจ็คบอกว่าฉันควรจะกลายเป็น double champ ไปแล้วตอนนี้ ถ้าเธอไม่ขึ้นมาทำทุกอย่างจนพัง และถ้าวันอาทิตย์นี้ เธอยังเป็นแบบนี้อยู่จนเป็นเหตุให้พวกเราจะต้องเสียแชมป์ฉันบอกได้เลยว่าฉันจะมาจัดการเธอ และฉันไม่ต้องการคำขอโทษจากเธอฉันอยากรู้ว่าเธอจะทำยังไงต่อจากนี้ เชน่าเบสเลอร์นะครับก็เลยบอกว่าเอางี้ ฉันจะไปคุยกับผู้จัดการให้คืนนี้เนี่ยฉันได้เจอกับเบียนก้า และฉันจะจัดการเธอเอง นะครับผมภาพตัดมาหน้าเวทีนะครับเซธโรลินเปิดตัวออกมานะครับเซธโรลินบอกว่า ในวันที่ฉันกลับมาเนี่ย ทุกคนในห้องแต่งตัวออกมายืนล้อมรอบเวทีที่ฉันยืนอยู่ ฉันเหมือนกับราชาที่อยู่ท่ามกลางประชาชน มันเป็นเพราะพวกเขารักฉันและยอมรับที่ฉันประสบความสำเร็จมากมายบนเวทีแห่งนี้ จนกระทั่งพวกเขาหันหลังให้ฉันและเดินหนีไป ฉันยอมรับในการตัดสินใจของพวกโง่พวกนั้น แต่มีคนคนหนึ่งที่แสดงความหยาบคายมากเกินไป เซซาโรเขายังยืนอยู่ และมองมาในตาฉัน ส่งสายตาที่เหยียดหยาม ฉันพยายามคิดว่าทำไมเซซาโรถึงทำแบบนั้น ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าเซซาโรมันอิจฉาฉัน อิจฉาในความสำเร็จและทุกอย่างที่ฉันทำ อิจฉาที่ฉันได้เป็นคู่เอกใน WrestleMania และเขาได้เป็นแค่พวกขี้แพ้ ข้อแตกต่างระหว่างฉันกับเซซาโรที่พวกเราทุกคนรู้อยู่ นั่นก็คือฉันเป็นนักสู้ ฉันไม่มีวันยอมแพ้ แต่เซซาโรนั้นไม่ เขาไม่แม้กระทั่งจะยืนขึ้นด้วยตัวเอง ได้แต่กลิ้งไปรอบๆหาอากาศหายใจ ฟังไว้ให้ดีนะเซซาโร แกหมุนฉัน ยี่สิบสอง รอบ ถ้าแกทำให้ฉันอับอายแบบนั้นอีกครั้งแล้วแล้วก็ แกจะเจอคนที่โหดร้ายที่สุดใน wwe หลังจากนั้นชินสุเกะนากามูระก็เปิดตัวออกมานะครับ แล้วก็บอกให้เซธโรลินหุบปากไป ก่อนที่จะอัดเซธโรลินร่วงลงไปนะครับ แล้วก็เดินกลับไปหลังฉาก คู่ที่สองนะครับ Street Profits เจอกับเล แล้วก็โดมินิกมิสเตริโอนะครับ เลกับโดมินิกมิสเตริโอเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับผม แต่เดอะอัลฟาอย่างแชดเกเบิลนะครับ แล้วก็โอทิสเนี่ยเปิดตัวออกมาขอท้าสู้ต่อนะครับ เลกับโดมินิกมิสเตริโอก็เลยต้องสู้กับแชดเกเบิลแล้วก็โอทิสต่อจากนั้นครับ ผลการแข่งขันก็คือแชดเกเบิลกับโอทิสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมตัดภาพมาหลังฉากครับ เควินโอเว่นกับเซมิเซนคุยกันครับ เซมิเซนบอกว่านายได้คิดคำตอบหรือยังสำหรับคำถามของฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่านายจะเอาด้วยกับฉันไหม เควินโอเว่นก็บอกว่าคิดไว้บ้างแล้วล่ะ แต่ว่าเอ่อเซมิเซนก็เลยโมโหนะครับ เซมิเซนถามว่านายยังลังเลอะไรอีก ฉันไปคุยกับคนคนนึงมา เขามีคนติดตามตั้ง ยี่สิบสาม ล้านคนนะเพื่อน เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และทุกคนจะมองเห็นอย่างแน่นอน เควินโอเว่นก็เลยถามว่า ช่วงนี้เนี่ยฉันว่านายแปลกๆนะเพื่อน ฉันว่านายเอาความจริงกับความเมามารวมกันแล้วล่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็แค่เกิดขึ้นไม่ได้มีใครมาทำอะไรนายสักหน่อย เซมิเซนก็เลยยั่วหนักกว่าเดิมครับ เซมิเซนบอกว่านายไม่เข้าใจเหรอเพื่อน ไม่อยากจะเชื่อว่านี่ออกมาจากปากของนายที่แตกต่างจากคนพวกนั้น นายลองมองดูดีๆ มันไม่ใช่ความผิดฉันเลย มันเป็นความผิดของพวกเขา ดูสิ่งที่พวกเขาทำกับฉันสิเพื่อน ดูสิ่งที่พวกเขาทำกับนาย เควินโอเว่นก็เลยบอกว่า เขาไหน บอกมาก่อนว่าพวกเขาเนี่ย มันเป็นใครกันวะ เซมิเซนก็เลยแบบว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายเนี่ยจะไม่เข้าใจอะไรมากมายถึงขนาดนี้ เอางี้ ในคืนนี้เนี่ย นายไปดูฉันสู้บนเวที แล้วนายจะได้เข้าใจว่าพวกเขาทำอะไร แล้วรู้ไหม ถ้านายไม่เห็นว่ามันมีใครทำอะไรฉันเนี่ย ฉันจะทิ้งทุกอย่างเลย ฉันจะเลิกทำแบบนี้ นะครับผมแล้วภาพก็ตัดไปนะครับ ภาพตัดมาหน้าเวทีครับเดนิเอลไบรอันเดินเปิดตัวออกมาครับเดนิเอลไบรอันบอกว่า คืนนี้มีแมตช์สุดพิเศษ อย่างเอจเจอกับเจอูโซที่ใครชนะเนี่ยจะได้เป็นแขกรับเชิญพิเศษในแมตช์ของฉัน นี่มันน่าตื่นเต้นมาก แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมี สอง มุม มุมแรกเนี่ยถ้าเจชนะเขาจะทำทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้เพื่อให้โรมันเรนเนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ ซึ่งเอาจริงๆนะโรมันเรนแทบจะไม่ต้องการความช่วยเหลือนั่นเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งเอจชายผู้ที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ และสิ่งที่เขาต้องการนั่นคือการต่อสู้ตัวต่อตัวกับโรมันเรนในเรสเซิลมาเนีย ฉันเข้าใจนะว่าทำไมเอจถึงอยากเจอโรมัน และไม่อยากเจอฉัน เพราะเขาคิดว่าเขาสามารถเอาชนะโรมันเรนได้ แต่ฉันกับเอจไม่เหมือนกัน นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเราทั้งสองคน เอจนะคิดว่าเขาสามารถเอาชนะโรมันเรนได้ แต่ฉันเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าฉันสามารถเอาชนะโรมันเรนได้ และฉันจะพิสูจน์มันในวันอาทิตย์นี้ ไม่ว่าจะมีเจอูโซหรือไม่ ฉันจะทำให้โรมันเรนเนี่ยตบพื้นยอมแพ้ หลังจากนั้นโรมันเรนก็เปิดตัวออกมานะครับ โรมันเรนบอกว่าฟังนะบีดี สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนายเอาแต่เพ้อเจ้อเรื่องความฝัน สิ่งที่สมควรได้รับ การต่อสู้ความพยายาม ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้านายจะเอาแต่พูดแบบนั้น แต่ถ้านายออกมาลบหลู่หัวหน้าเผ่าอย่างฉันแล้วแล้วก็ฉันคงไม่อาจอยู่เฉยได้ นายทำให้ฉันยอมแพ้ไม่ได้หรอก นายไม่แม้กระทั่งมีโอกาส ไม่มีใครในตลอดสายอาชีพของฉันที่ทำให้ฉันยอมแพ้ ฉันยอมเสียแขนของฉันดีกว่าที่จะตบพื้นยอมแพ้ให้ใคร และฉันขอยอมตายดีกว่า ที่ฉันจะต้องตบพื้นยอมแพ้ให้กับคนอย่างนาย เดนิเอลไบรอันก็เลยตอบไปนะครับ เดนิเอลไบรอันบอกว่า นายบอกว่าฉันเพ้อเจ้อ เรื่องที่นายพูดต่างหากที่มันเพ้อเจ้อ หัวหน้าเผ่า หัวหน้าโต๊ะ เรื่องพวกนั้นต่างหากที่ไร้สาระ ทุกคนจะคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่จนกระทั่งพวกเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่อีกต่อไป ทุกคนคิดว่าตัวเองจะชนะจนกว่าพวกเขาจะแพ้ ทุกคนคิดว่าตัวเองจะไม่ยอมแพ้จนกระทั่งพวกเขาตบพื้น เอาอย่างนี้นะ ฉันจะไม่ทำให้นายยอมแพ้ แต่ฉันจะทำลายนาย ฉันจะทำลายความคิด ความเชื่อทุกๆอย่างของนาย ไม่ว่านายจะตายหรือไม่ ฉันจะเอาชนะนาย และเป็นแชมป์ Universal คนต่อไป นะครับผม ภาพตัดมาคู่ที่สามนะครับ เซมิเซนเจอคิงคอร์บินนะครับผม คิงคอร์บินสามารถเอาชนะไปได้นะครับ หลังจากที่เซมิเซนเนี่ยพยายามแกะ turnbuckle แล้วกรรมการไปเห็นซะก่อนนะครับผมทำให้โดนคิงคอร์บินเนี่ยใส่ End of Day ไป จนโดนกดนับสามนะครับผมหลังจบแมตช์เนี่ยเซมิเซนเข้าไปบ่นกับโอเว่นนะครับว่าเห็นไหมนี่คือสิ่งที่พวกเขาทำกับฉัน แต่ว่าโอเว่นเนี่ยบอกว่านายพลาดเองเพื่อนกรรมการตัดสินถูกแล้วนะครับหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเถียงกันจบนะครับเซมิเซนก็วิ่งมาถีบหน้าเควินโอเว่นจนกองไป นะครับก็น่าจะเป็นการเริ่มเรื่องราว story ใหม่ของเซมิเซนแล้วก็เควินโอเว่น นะครับผมตัดภาพมานะครับมีการสัมภาษณ์ของ Big E แล้วก็อพอลโลนะครับผม Big E เนี่ยบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันจบไปนานแล้วนะไม่ว่าใครจะพูดเรื่องอะไรแต่ฉันจะพูดเรื่องแก้แค้นเท่านั้นอพอลโล นายมีเวลาสองวันสองวันก่อนที่ฉันจะจัดการนาย ในอีกสองวันนี้เนี่ยฉันจะ enjoy กับเวลาปกติของฉันแต่ในอีกสองวันในอนาคตของนายเนี่ยจะมืดมน ฉันจะป้องกันแชมป์ของฉันอย่างไม่ต้องสงสัยและนายจะต้องชดใช้กับสิ่งที่นายสมควรจะได้รับอพอลโลก็เลยบอกว่า Big E ฉันพูดกับนายบ่อยแล้วเรื่องความแสดงความเคารพ ครอบครัวของฉันบอกว่าใครก็ตามที่ไม่เคารพครอบครัวของพวกเราจะต้องหลั่งเลือด และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับนายใน Fastlane ฉันจะหักหน้าของนายทิ้ง และเอาสิ่งที่ฉันสมควรได้รับมาจากซากศพของนาย และยืนค่อมมันพร้อมชูเข็มขัดแชมป์ Intercontinental Champion หลังจากที่คุยจบนะครับ Big E ก็ขับรถกอล์ฟไปตามหาอพอลโลจนเจอนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็อัดกันนะครับจนกรรมการเนี่ยต้องมาแยกทั้งคู่ออกไป นะครับผมคู่ที่สี่ครับเบียนก้าบิแลนะครับเจอเชนาเบสเลอร์ก่อนเริ่มแมตช์นะครับซาชาแบงค์เนี่ยเปิดตัวออกมาเหมือนว่าจะมายืนอยู่ข้างเวทีเพื่อช่วยเบียนก้านะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เดินกลับหลังเวทีไปกลายเป็นว่าซาชาแบงค์เนี่ยออกมาปั่นประสาทเบียนก้าเฉยๆนะครับผมจบแมตช์นะครับเบียนก้าสามารถชนะไปได้นะครับแต่เป็นการชนะฟาวหลังจากที่นาทาเลียแล้วก็ทามิน่าเนี่ยขึ้นมาลอบทำร้ายเบียนก้าก่อนนะครับแล้วก็โยนเชนาเบสเลอร์ออกไปข้างนอก นะครับผมตัดภาพมาคู่เอกนะครับเอจเจอกับเจอูโซนะครับเอจ spear ใส่เจอูโซก่อนที่จะกดนับสามและสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมหลังจากที่เอจชนะแล้วเนี่ยโรมันเรนก็ขึ้นมา spear ใส่เอจครับพร้อมกับท้าทายเดนิเอลไบอันให้ขึ้นมาบนเวที ในระหว่างที่เดนิเอลไบอันกำลังเดินขึ้นเวทีอยู่เนี่ยเจอูโซก็เข้ามาอัดเดนิเอลไบอันจากข้างหลังครับก่อนที่จะโยนขึ้นไปบนเวทีนะครับให้โรมันเรนเนี่ย spear ใส่เดนิเอลไบอันจนหมอบไปอีกคนหนึ่งนะครับก่อนที่โรมันเรนนะครับจะชูเข็มขัดปิดโชว์ไปอย่างเท่ๆนะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน วันนี้นะครับเหตุการณ์แรกเชนาเบสเลอร์กับไนอาแจ็คนะครับเริ่มทะเลาะกันหลังจากที่เชนาเบสเลอร์เนี่ยทำให้ไนอาแจ็คแพ้ในแมตช์ชิงแชมป์นะครับผมเหตุการณ์ที่สองครับนากามูระออกมาอัดเซธโรลิน นะครับผมเหตุการณ์ที่สามนะครับเซมิเซนอัดเควินโอเว่นหลังจากที่แพ้ในแมตช์ เหตุการณ์ที่สี่นะครับบิ๊กอีกับอพอลโลเนี่ยอัดกันหลังสัมภาษณ์นะครับผมเหตุการณ์ที่ห้านาทาเลียและทามิน่าครับขึ้นมาลอบทำร้ายเบียนก้าแล้วก็เชนาเบสเลอร์นะครับผมเหตุการณ์ที่หกเอจสามารถเอาชนะเจอูโซนะครับและกลายเป็นแขกรับเชิญพิเศษในแมตช์ชิงแชมป์ของโรมันเรนแล้วก็เดนิเอลไบอัน นะครับผมอันนี้คือคือสรุปเหตุการณ์คร่าวๆนะครับผมต่อมาครับสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกนะครับซาชาแบงก์กับไนอาแจ็คเพื่อชิงแชมป์ SmackDown Women Champion นะครับผมซาชาแบงค์สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับผมคู่ที่สองครับ Street Profits เจอกับเลแล้วก็โดมินิกมิสเตริโอเลแล้วก็โดมินิกเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมคู่ สองจุดห้า ครับเลกับโดมินิกมิสเตริโอนะครับเจอกับแชดเกเบิลแล้วก็โอทิสแชดเกเบิลกับโอทิสสามารถเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่สามครับเซมิเซนแล้วก็คิงคอบินคิงคอบินสามารถเอาชนะไปได้ในค่ำคืนนี้ครับ คู่ที่สี่เบียนก้าบีแลแล้วก็เชนาเบสเลอร์นะครับเบียนก้าเนี่ยสามารถชนะฟาวนะครับหลังจากที่นาทาเลียแล้วก็ทามิน่าขึ้นมาลอบทำร้ายเบียนก้าก่อนนะครับผมคู่เอก เอดกับเจอูโซนะครับเอดสามารถเอาชนะไปได้นะครับทุกคน สรุปแมตช์ใน Fastlane กันหน่อยครับ คู่แรกนะครับก็เป็นการชิงแชมป์ Tag Team Women ไนอาแจ็คเชนาเบสเลอร์นะครับเจอกับซาชาแบงแล้วก็เบียนก้าบีแล นะครับผมคู่ที่สองนะครับดรู แมคอินไทร์เจอเชมัสใน No Holds Barred Match นะครับหรือว่าแมตช์แบบไม่มีกฎกติกานั่นเอง คู่ที่สามนะครับอเล็กซ่าบลิสแล้วก็แรนดี้ออตัน นะครับคู่ที่สี่บอลสโตแมนเจอกับเชนแบ็กแมนนะครับคู่ที่ห้าชิงแชมป์ Universal นะครับโรมันเรนกับเดนิเอลไบอันซึ่งมีเอดเป็นแขกรับเชิญพิเศษ นะครับผมใน Fastlane นะครับก็อาจจะมีการประกาศแมตช์เพิ่มภายหลังนะครับก็ต้องติดตามกันว่าใน Fastlane วันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์บ้านเราเนี่ยจะมีใครบ้าง นะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับคนที่ชอบดูมวยปล้ำ และอยากจะดูมวยปล้ำสดๆสักวันหนึ่งนะครับผมณตอนนี้มีนักมวยปล้ำไทยนะครับที่กำลังจัดอีเวนต์ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้ที่เพจของ Setup Thailand Pro Wrestling จะมีนักมวยปล้ำไทยนะครับให้ความสนุกสนานกับพวกคุณอย่างแน่นอนนะครับก็สามารถเข้าไปกดไลค์เพจแล้วก็ติดตามข่าวสารมวยปล้ำไทยได้จากเพจนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ